เอ้ยกูรอดแล้วกูมีเด็กแล้ว ตายไปดิ โอ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยกระเป๋าใหญ่ไปไหนแล้ววะ แต่ หิว
ไม่ศพวะเฮียมันศพกระเด็นมานี่วะ
เอา กูยิงกูยิงดีดี
เออ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โอ้ โอ้อย่าอย่าอย่าโอ้โห
ตายเหรอ
ไอ้สัตว์ ไอ้พวกเหี้ย
โอ้ยเฮียของ
เป็นกูบ้างเถอะที่ยิงแตกเนี่ย จริงๆ เออกูสักทีสัตว์กูยิงแตก เอาของเต็มแป๊บ เฮ้ยฟาร์มาสกูได้ฟาร์มาสเยส ใช้แม่งเลยฟาร์มาสเนี่ย
อืม
ฟาร์มาสใส่ forward grip ได้ป่าวะ
สองแดงสองเยอะนะ
ฟาร์มาสใส่ forward grip ได้ยัดแค่ กูสู้ละกูสู้ละ มา เปลี่ยนไม้ก่อน โอ้ไม้เหี้ยอะไรเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นไอ้สัตว์ โหดปะโหดปะไม้เสียบลูกชิ้น โอ้โหโห โอ้โหโอ้ยโอ้ยวิ่งกลับวิ่งกลับก่อน ขอตั้งหลักก่อนตั้งหลักในบ้าน โบสอยู่ด้วยป่าวะ โอนิซึกะ อยู่บ้านดำอ่ะ โอ้ยโหโห
บ้านขาวแดงสองเยอะครับว่า
อยากอยากดิดอ่ะ ของเต็ม เต็มมาก
อ๋อมีของเต็มเหมือนกัน
เฮ้ยมันยิงอย่างไหนวะเมื่อกี้ บ้านดำเหรอ เห็นมันมีตัวอยู่ระหว่างบ้านดำกับบ้านแดงอ่ะ
เหรอ
อยู่ตรงรั้วแดงสองอ่ะรั้วหน้าสุดเลย จะข้ามมาแดงหนึ่งอ่ะ กลัวตายสัสๆเลยตอนเนี้ย ต้องรอเพื่อนพร้อม
เอาเพื่อนแตกแล้ว
อะไรนะ
เพื่อนแตกแล้ว บ้านแดงสอง
หูเสียงดัง กูไม่ได้ยินอะไรเลยอะไรนะ
พอกันอ่ะของเพื่อนแตกแล้ว
เพื่อนแตก
ในไฟมีอีกตัวหนึ่งในไฟเหลือตัวเดียวแล้ว
ในเมืองตรงไหนบ้างอะ โอ้ยสัตว์กูฟังไม่รู้เรื่องโอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ เสียงหรือเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งอยู่รั้วเนี้ยรั้วหน้าสุดอะ ต้องเข้าหลังไฟว่ะ
ระวังระวัง
อะไรนะ กูเบาเสียงแป๊บ
ก็มาเต็มก็มาเต็มเลย
ตึกส้ม เฮ้ยมาห้องน้ำแล้ว โอ้ย ยิงโดนเพื่อนอีกไอสัตว์ โอ้เพียบเพียบ อีเหี้ย เยอะสัตว์เลย กูซุ่มซุ่มอยู่
ดำไปบ้านนั่นหนึ่งเยอะมาก
โอ้เยอะสัตว์ โอ้ โห เฮ้ยแม่งไม่เห็นกู ตายหนึ่งโอ้ย เห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ยผีตบโอ้ โอ้ จะตายจะตายอุ้ยอู้
เที่ยววะ ตายยังแม็ก
จะตายแล้วจะตายกูเนี่ยจะตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้
ผมยิงตายผมผม
โอ้ย โอ้ย เพื่อนกูอยู่ไหนหมดไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย